สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แห่แชร์ภาพอั้มพัชราภาสมัยเปรี้ยวจี๊ด Y2K ยกต้นแบบอีกี้ผู้มาก่อนกาล จากกระแสอีกี้สก๊อยสาวสุดฮอต จาก เอ็ม วี เพลงธาตุทองซาวด์ของแรปเปอร์ชื่อดัง YOUNGOHM ทำให้เหล่าคนดังในวงการบันเทิง ตลอดจนประชาชนคนทั่วไป ต่างร่วมวงกันพากันขุดภาพสมัยตนเอง เป็นวัยรุ่นยุค Y2K ในยุค Hi ไฟว์ มาโพสต์ลงโซเชียลอย่างมากมายแบบไม่ตกเทรนด์ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ได้โพสต์ภาพของนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา พร้อมระบุข้อความว่า ตัวแม่ตัวมัม ตัวต้นแบบแฟชั่นยุคอีกี้ปี สองพัน ต้นๆ สกอยเกิร์ล ผู้มาก่อนกาลในยุคไฮไฟว์ใครทันบ้าง งานนี้แฟนคลับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก เพราะถึงแม้แต่ละรูปจะนานหลายปีแล้ว แต่อั้มพัชราภาก็ยังคงความสวยไม่เปลี่ยนจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ